มาพี่น้อง อุ๋งอิ๋งสิพาจี่ข้าวเบิ่ง นี่ วิถีชาวบ้านเลยเด้นี่ จี่ข้าวแบบนี้ ตัดไม้ไผ่มาลำน้อยๆ ลำหนึ่ง เอาข้าวเหนียวมาปั้นดีๆ แบบนี้
โรยเกลือบ่
บ่ บ่โรย บ่มักโรยเกลือ นี่
มักใส่น้ำปลา
เฮาใส่น้ำปลา เฮาก็มาขางไฟจั่งซี้พี่น้อง ตืด ขางไฟไว้เลย นี่ เห็นนะ ขางแล้วก็เฮาก็หมุนไปให้มันได้เหลืองหอมๆ แบบนี้ เป็นได เฮาก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ บัดนี้ ให้มันเหลืองดีแล้วเฮาก็เอาน้ำปลาใส่รอบนึง แล้วก็มาขางอีกแบบนี้ นี่ อุ๋งอิ๋งสิเฮ็ดให้เบิ่งแบบนี้ก่อนเนาะ ให้เบิ่งแบบนี้ก่อน เดี๋ยวบัดมันสุก เดี๋ยวเฮาจั่งมาเบิ่งอีก นี่เด้อ เป็นได คือบ่ เข้าท่าบ่ เข้าท่าบ่ นี่ นี่เลย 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 นี่พี่น้อง เห็นไหมคะ เห็นไหมจ๊ะ นี่มันเหลืองแล้ว นี่เห็นบ่ นี่ มันเหลืองแล้ว ปึ๊บ นี่เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว นี่ก็ นี่แล้วพี่น้อง วิธีการปิ้งเนาะ นี่ก็นั่งสิละ หมุนอยู่สิละ หมุน หมุน หมุนไป หมุนไป หมุนไปจนว่ามันเหลือง เหลือง เหลือง บัดนี้ เฮาจะเอาน้ำปลาใส่พี่น้อง อุ๋งอิ๋งมักใส่น้ำปลานี่ เอาน้ำปลาใส่ น้ำปลาอิหยังก็ได้ ใส่ไปเลย นี่ก็ใส่ ใส่ปุ๊บเฮาก็หมุนเลย หมุน หมุนไป ใส่ไปเรื่อยๆ ใส่แล้วก็หมุน หมุน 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 หมุนจั่งซี้ น้ำปลามันจะซึมเข้าไป มักเค็มก็ใส่เค็ม บ่เค็มก็บ่ใส่ บ่ต้องใส่เค็ม ปึ๊บ ค่อยค้างไปเรื่อยๆ ค้างไป ค้างไปแบบนี้ ย่างแล้วก็หมุนไป หมุน จักหน่อยมันกล้ามน้ำปลา มันก็สิเข้าซึมเข้าไปในข้าวพอดี เป็นได ผู้ใดที่บ่ทันได้มาบ้านบ่ทันได้จี่ข้าวกิน จี่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้อุ๋งอิ๋งจี่ข้าว เอาข้าวก่ำผสมน้ำจักหน่อยเป็นไรซ์เบอร์รี่นี่ แม่เฮ็ด นี่เห็นนะ เฮาก็จี่ไปเรื่อยๆ บรรยากาศดีพี่น้อง อันนี้เถียงนา เถียงนา นี่ ฝั่งทางนี้เป็นสระน้ำ ฝั่งทางนี้เป็นสระน้ำเด้อจ้ะเด้อ บ่ค่อยได้มีโอกาสได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง บัดนี้ก็ถ่ายจี่ข้าว เฮาก็หมุนไปเรื่อยๆ เบิ่ง ดมเบิ่งดูหอมไป น้ำลายแตก <laughs> มาเด้อพี่น้อง มา มา มากินข้าวจี่นำอุ๋งอิ๋ง นี่ จี่ข้าวน้ำลายแตก บางคนก็ทาไข่ บางคนก็ทาไข่ เอาไข่มาทา เฮาก็ทาไข่ราดลงไป ก็ย่างแบบนี้คือกันจ้ะ ย่างแบบนี้คือกัน เออ เป็นได เป็นได พอแล้วเด้นี่ อุ๋งอิ๋งพอแล้วนะคะ หอม แซ่บเลยพี่น้อง เบิ่ง เอาน้ำปลาใส่อีกจักหน่อย อุ๋งอิ๋งว่ามันสิเป็นรสชาติ แหน่ น้ำปลาจักหน่อย ย่างไปเรื่อยๆ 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 นี่ อันเมื่อกี้ย่างแล้วแล้ว อันนี้ ปิ้งหม่ำ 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 เป็นได ปิ้งหม่ำข่อย ปิ้งหม่ำข่อยเป็นได เป็นไดคะ เป็นไดคะ สองอย่างมื้อนี้กินข้าวงายกับปิ้งหม่ำกับข้าวจี่ บ่ทาไข่ อยากกินแบบสดๆ บ่ทาไข่ โอเค พี่น้องผู้ใดอยากกินจี่ข้าวกับจี่กินเด้อ นี่หอมๆ แซ่บๆ แบบนี้แหละจ้ะ ยามมื้อเช้ากับข้าวจี่บรรยากาศดีๆ ขณะนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 11 องศา มื้อเช้านี้วัดได้ 11 ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 13 พี่น้อง อุ้ย หนาว เย็นเย็น นุ่งเสื้อสามตัว <laughs> นุ่งเสื้อหนาวสามตัว ค้างไฟแล้วก็จี่ข้าวไปพร้อม โอเคค่ะ สวัสดีปีใหม่สู่ผู้สู่คน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเด้อ กิจการรุ่งเรือง ผู้ใดเป็นโรคเป็นภัยก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะพี่น้องเนาะ ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา สุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คนล่ะจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ นี่ จี่ข้าวครับ จี่ข้าว บ๊ายบายจ้า สวัสดีสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้อง เสร็จแล้ว นี่เห็นนะ เอาจี่หญิง ติ้ว